พบกันหมดแล้วฉันเนี่ยไม่มีพ่อจะเกิดมาได้ยังไงต้องมีพ่อแต่ฉันอยากรู้ว่าพ่อเป็นใครชื่ออะไร
เอ้า มันไม่ มึงไม่ต้องรู้หรอกมึงถามแม่ทีไรแม่เขาก็โมโหทุกทีสิ่งที่มึงต้องน่าเครียดนี่ชบานี่
อ้าว
มาหาตลอดเลย
แต่ชบาเนี่ยเป็น เหมือนน้องสาวคนหนึ่ง
มึงรู้ได้ไงเขารักมึงไหมน้อง
ก็ไม่รู้แต่ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นน่ะ
ชบาชอบกู
รู้ได้ไง
นี่ชบานะตาเขามองมึงแต่หัวนิ้วโป้ตีนนี่ชี้มาตรงคิ้วกูนี่เขารักกูไอ้บ้า
ว้า
สังเกตช่างสังเกต
แต่งตัวสวยจังเลย
สวยแล้วใช่ไหม
อุ้ยสุดยอดเลย
ตื่นเต้นจังเลยเนี่ย
ไม่ต้องตื่นเต้นทำสบายเลย
จ้ะจ้ะเอาแบบที่เราซ้อมกันไว้เลยนะ
โอเค ไปเลยจ้ะ
ตายแล้วตื่นเต้นจังเลยมาหาพี่ไพวัน อุ๊ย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  อุ๊ยตายตายตายแล้ว
ใครวะ ใช่เปล่า มีของเบลเปล่า
อ๋อ
อ๋อเดินมาแล้วล่ะ <laughs> ไม่รู้ล่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสำหรับพี่น้อง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาจาก
ขอบคุณครับ
ชัยนาทด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
มอบรางวัลครับ
ครับแม่กำนันสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
เยอะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้
นี่ค่ะ
ขอเวลากันสักนิดครับ
ครับขอบคุณครับ
แม่นะคะ นี่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลครับ
อะไรนะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
อ่ะแกเริ่มทำความรู้จักเหมือนกูอีกแก
ทำไมล่ะ
ขอ ลิเกตามจริงอะแม่ลิเกเขาไม่ให้ลงหรอกถ้าไม่ใช่ตังค์ไม่ลงจริง เรื่องจริงเลยเนี่ย
นุ่นเบลแม่เรียกไปรับข้างล่างอ่ะ
รับตังค์เหรอ
ตีนน่ะ
น่าเกลียดขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับ <laughs> ขอบคุณครับ แม่ญาติแม่ญาติสวัสดีครับ แม่ไม่พกตังค์มาแม่ <laughs> โอ้ยบิ๊กเล่นไปเลยกูอยู่ข้างล่างสบายใจดีว่ะ
เฮ้ย
ครับฮะ
ขึ้นมาอยู่ด้วยกันก่อน
เห็นแก่ตัว
ไม่อยู่แล้ว กูรักสันโดษ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
ครับโอ้ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
โล
ขอบคุณมากครับ
คุณแม่นะคะ
เห็นไหมเขาอยู่ข้างบนก็ไม่ต้องลงเหมือนมึงหรอกเหมือนกัน
นี่ค่ะคุณแม่นะคะ
กูว่าวันนี้กูเดินทะลุศาลาแน่ ไม่ต้องขึ้นกันแล้วขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โทษครับโทษครับ ขออนุญาตครับ
แล้ว ชบาเนี่ย มาทีไรอ่ะมาทำตาเล็กตาน้อยใส่เรา
ตายตาย ตายแล้วตื่นเต้นจังเลย
แล้วจะบอกยังไงกับชบาดีนี่
เอายังเนี่ย
เดี๋ยวมาเลยกูจัดให้เลย
1 2 3จับตัวพี่ไพวันจ๋า
เฮ้ย ชบา
ว้ายเจ้าไข่
ที่ผาย มึงบ้าเนี่ย
แล้ว
วิ่งงามไส้
พี่ไพวันจ๋า
ชบา
ไม่ยุ่งอะไรกูเนี่ย มึง
ไปไหนล่ะ
แม่งจับผิดประเภทด้วยเอา
มึงไม่หลบ
อะไรของมึงเนี่ย
นี่ มาทุกวันไม่เบื่อหรือไงฮะ
แหมจะเบื่อได้ยังไงล่ะ พี่ไพวัน เนี่ยนะ ใช่ไหม
เหรอ นี่เพื่อนชบาใช่ไหม นี่เพื่อนใช่ไหม
ใช่กองเชียร์
ไหนเพื่อนชบา
เนี่ยเพื่อนชบาเนี่ย
กูว่าเพื่อนแม่ชบาว่ะ
นี่
ตายแล้วพี่ไพวันจ๋า
ชบาพี่ขอเตือนไว้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ชบาเป็นผู้หญิงแล้วก็กำลังโตเป็นสาวตอนนี้ชบาเนี่ย มาหาพี่ที่บ้านทุกวันแล้วเข้ามาในห้องนอนแบบนี้คนอื่นพามาเห็นเข้าเขาจะว่าชบาไม่ดีได้
แหมพี่ไพวันก็โบราณเขาว่าคนเราเนี่ยนะพอเริ่มโตขึ้นมันก็ต้องเริ่มมีความรักใช่ไหมล่ะ
ใช่
ชบานะแอบรักผู้ชายอยู่คนนึงแต่ว่าชบาไม่กล้าบอกจ้ะ
เหรอ
อ๋อนี่ไปมีความรักกับเขาแล้ว
ก็ใช่นะสิอยู่ในหมู่บ้านเรานี่แหละ
อ๋ออยู่แถวนี้ด้วย
อยู่แถวนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลเลย
อะไรอ่ะ
กูเปล่า
เออ
กูเปล่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีกูจะไม่ต้อง มีภาระคุณต้องหมดความน่าเป็นห่วงไปนี่เขามาหากูทุกวันเลยเนี่ยนี่เขามาหามึงใช่ไหมเนี่ย
มาหากูเลย
อ๋อแสดงว่าแบบเป็นทางผ่าน
เออ
เดี๋ยวจัดการให้
มึงถามแน่นอนเลยมึงถามเลย
ชบาถ้าหากว่าผู้ชายคนนั้นอยู่แถวนี้หากพี่รู้จักเดี๋ยวเป็นพ่อสื่อบอกความรักให้
จ๋า จริงหรือเปล่า
ถ้าไม่กล้าพูดชี้เลยก็ได้
ได้เลยเดี๋ยวชบาจะชี้ให้พี่ดูนะจ๊ะนี่จ้ะเริ่มจากนี่เลยเนี่ยตรงนี้นะแล้วก็ไล่ไปเลยนะพี่ดูตามนิ้วนะไล่ไปเลยนะ
ไล่เลย ลง ไล่มานี่เลย กวาดนู่นเลย
มาแล้วมาแล้วมา
ไม่ไกลจัง
มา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 
โห
เฮ้ยกูเสียหัวหมูแน่เลย
ชบาชอบโตโน่เหรอ
โอ้ยไม่เอาหรอกเดี๋ยวก็ทิ้งอีกไม่อยากไปแตงโม หล่อน ตุ๊บ
อ้าว
ชบา
ชบารักพี่ไพวันไง ดูสิ
ชบา
คนอะไรก็ไม่รู้ จะมองข้างหน้า
เอาละ
จะมองข้างหลัง
ไม่
จะมองซ้ายจะมองขวา หล่ออ่ะ
เนี่ย
ชบา
ลักษณะเนี้ยแดกมึงแน่ละ
ลง
ระวังตัวให้ดี
ดูสิ คนเราจะเป็นเนื้อคู่กันแล้วใส่สีเดียวกันเลย
สีเดียวเลยเหรอ
กูไม่รู้
ชบา กลับบ้านไปซะเถิดพี่ขอร้อง
หล่อ หล่อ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 ไม่เคยรอ
ชบา
ชบา
ใคร
เราหรือนะ
ไม่เอานะพี่ไม่ชอบไม่เล่นนะ
โคตรหล่อโคตร
อ่ะ
โคตรหล่อเลยเนี่ยโคตรหล่อเลย
ชบา
อยากเป็นแฟนอยากเป็นแฟนแล้วสักหน่อยได้ไหมแฟนใครคะแฟนใคร
แหมโอ้โห
แฟนใครคะแฟนใคร
มีแรงเต้นด้วยเว้ย
ปล่อยเอาไว้ ละดาดู
เมื่อก่อนไวกว่านี้
ปากดี
ว่าไง
หล่ ล่อหล่อมีแฟนแล้วก็
ไม่ชอบ
ไม่เป็นไร
เราหรือ
โสดน่าจะได้จะปล่อยไปทำไมกัน
ไอ้โตโน่
คนหล่อค่ะคนหล่อ
ใครอะ
มา
ขอนะขอเป็นแฟนฉัน
ชบา
อยากได้ไว้เป็นคู่กัน
ไม่ชอบนะ
ออกลูกออกหลานคงหล่อตึม
เราหรือจังวะ
หล่อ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 ไม่เคย รอใคร โคตรหล่อเลยแม่โคตรหล่อ
โอ้หล่อ
โคตรหล่อเลยแม่โคตรหล่อโคตรหล่อเลย
โคตรรอเหรอ
เตะ
เป็นไง
เตะ
เป็นไงเจ็บไหม
จ้างให้ก็ไม่ เจ็บ
โอ้โหสุดยอด
เตะให้หลับเลย
แต่เฮ้ยผู้หญิงเตะไม่ได้
ยิงบ้าเลยเล้าหรือ
โดน พี่เล่ขึ้นอีกหน่อยได้ไหม
หล่อจัง
เอาอีกแล้ว
ชบา
หล่อจริง
ไม่เอาพวกกลับบ้านเลยนะ
ผู้ใคร
ชบา
ว่าลิงเป็นบ้า
มันจะเลอะ
มีแต่มอง
เทอะไปแล้วนะ
สบตา ห้าสตัง สีวาอาหาใจหายวับ
ชบา
เทจริง โอ้โห บึกบึน
ชบา
หน้ายืนของแขนสง่า
มานะมานะเหลือเกิน
ดูท่าทางสมค่าโสดใช่ไหม
ชบา
อยากทราบ งาบจะดีไหมเรา วงแขนและกล้ามเป็นมัดมัด
ไม่ชอบ
อุ้ยน่าสกัดแขนเล็กเบาๆหน้าก็ เสียกายก็แตะ
เริ่มแล้วเริ่มหอบแล้ว
แล้ววางมือแปะอุ้ยบนหัว
กูว่ามีร่างชัวร์เลย
โอ้ หน้ากระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย
เดี๋ยวก็ตาย
ไม่ให้ร้อง
ปล่อยให้ร้องเลย
หล่อจัง
ฮะ
มึงอย่าไปทัก
หล่อจริง
ปล่อยให้แม่งร้องเลย
รอเหรอ รอเหรอ
หล่อจัง
ไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวก็เป็นลมไปเอง กูรู้แล้วว่าไม่รอดแน่ เดี๋ยวก็น็อก
เดี๋ยว
ไง
อะไรอะไรจะไปเชียร์ทำไม ให้เขากลับบ้านไปสบาย
ขอเวลาหายใจแป๊บหนึ่ง
ขอเตือนเลยนะว่าให้กลับบ้านไปพี่ไม่ชอบ
พูดดีๆอย่างนี้ไม่รัก สงสัยต้องเล่นของสักหน่อยละ
เล่นของ
เอาแล้ว
ท่องอะไรวะเนี่ย
นี่เขาเลี้ยงอีเป๋อหรือเปล่าเนี่ย
กูกำลังเล่นของอยู่
เล่นของเล่นมาปล่อยมา เอาละ
นั่นน่ะ มีเรียกของเว้ยเฮ้ย
เอาไอ้บ้าไม่รู้อะไรไง
ทำไมอ่ะ
ดวงแก้วเขาเลี้ยงกุมารทอง วันหวยออกนี่เขากวักอย่างนี้ตลอดอ่ะ
กวักอย่างนี้เลย
กวักอย่างเงี้ย
ถูกเลย
กวักมาเรียกเจ้ามือหวยเอาตังไปน่ะ
ไม่ถูกอ่ะ
เอาไม่ถูก
โอ้ ม
เฮ้ย ท่าไม่ดีแล้วว่ะ
เมตตา มหา นิยม
ทำอะไรอ่ะ
จะเป่า พี่ยา
ชบา
พอหา ตา
แหมเล่นลมเหมือนว่าวเลยเว้ย
คม
รถ
ให้หลงพี่ลม
อย่านะ
รักใคร
กลับไป
โอ้ม
เฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของเฮ้ยเฮ้ย มึงโดนของอ่ะ
หายมึงหลบทำไมล่ะ
กูไม่อยากโดนอ่ะ
เอาซะแล้วไงกูเนี่ย
เพียงที่มังปัด
ไหวไหมเนี่ย
ชบา
เพียงตลอดไปถึงลำไส้ใจพี่แข็งร้อนแรงปานใดจะปล่อยให้ดวงใจที่อ่อนแออ่อนแอ
ไม่เล่นนะร้อนนะ ไป
เพียงที่มังปัดให้ยอมให้กอดก็ต้องรักน้องแน่
นักร้องรับรางวัลก่อนครับนักร้อง
ใจเราพี่ชายไม่แล
โน่นรางวัล
น้ำเพชรรางวัลก่อน
ใจแท้น้องพ่อช่วยที
อ้าว
ขัดจังหวะนิดนึงครับ
อ๋อ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหยุดหายใจก่อนแป๊บหนึ่ง
มึงเห็นไหมเนี่ยเกิดเรื่องเกิดราวแล้ว
เฮ้ยมึงพาเพื่อนกลับบ้านไปดิวะ
กลับบ้านไปเลย
กลับไปเลย
เพียงที่มังปัด เพียงที่มังปัด
เดี๋ยวก็ตาย
ชบา
เพียงเพียงเพียงที่มังปัด เพียง ที่มังปัด
เพียง เพียงเหรอ หลังมือซะด้วย
พี่ไพวัน
เราหรือเราอะ
จะบ้าไปแล้วนะเนี่ย
ผมไม่ชอบไง
ไว้กลับก็ไม่ยอมกลับ
ไม่กลับทำไม
น้องเป็นผู้หญิงเช่นไร จงออกไปให้พ้น
ไม่ไป
เพราะพี่ไม่อยากจะสน อย่ามาร้อนหล่น ลวนราม
ทำไมอะพี่ไพวัน
ชบาเกิดมา เป็นผู้หญิง
ไม่ชอบเหรอ
เที่ยวมาวิ่งหาชาย เป็นหญิงต้องมีความอาย
อายก็อดอะสิ
พูดไม่อายเขาเลยไงฮะ
ไม่ชอบเหรอหุ่นก็ออกจะดีเห็นไหม
เป็นหญิงต้องมี ความอาย มาเกี่ยวผู้ชาย เขาหาก
น่ารักจะตาย
กำลังพุงป่องลุ้นจะต่อ ประเดี๋ยวอกเดาะใครจะดาม
ปากดีนะพี่ไพวัน
กินน้อยๆหน่อย
กลับไปเลยกลับไปเลย
เดี๋ยวมัน
มาคนเดียวไม่ว่าเอาหมามาด้วย
ตัวไหนวะ
เนี่ยสองตัวนะ
พวกผู้ชายเจ้าชู้ ใครเขา ก็รู้กันเป็นแถว
เอออย่าลงเว้ยอย่าลง
พูดมั่วแล้ว
ทำไม
อย่าลงอย่ามองเว้ย
นี่พี่เป็นชาย หรือเป็นแต๋ว ให้ยิงเข้าแถวติดตาม
ชบา
วันนี้ผู้หญิง จะปล้ำ
เฮ้ยเฮ้ย อย่าขยก
พอแล้ว
โอ้ยใจหายเว้ย
พี่ลูกผู้ลำถูกลือถึงพี่จะด่าน้องไม่ถือ
เอาดิ
จะขอตื้อขอถาม
ชบา
น้องมาให้ชิมพี่อย่ามัวเฉ
เอาเลย
ย จะได้เป็นพี่เคยสาร
โอ้โห
โอ้โห
ชบา
พี่
ไป
พี่ไพวัน
มึงทำอะไรเนี่ย
ชาบาบอกนะพี่ดีๆแล้วพี่ไม่ยอมใช่ไหม
ไปด้วยครับพี่น้อง
ถ้าพี่ไม่ยอมแล้วก็
เลย
วันนี้ชาบาจะปั้มพี่
เฮ้ยเอาแล้ว
ด้วย
จะปั้มมึงใช่ไหม
เออ
มึงทำยังไงก็ได้มึงเหวี่ยงไปเลยเดี๋ยวที่เหลือกูจัดการเอง
ช่วยกูด้วยนะ
กูช่วยเอง
ชบา
หนีไม่รอดแน่
จัดการเลย
พี่ไม่ชอบนะ ชบา ชบา
จบแสดงไปด้วยครับ อ้าวเฮ้ย
เหวี่ยงเลยที่เหลือกู
จัดการ เฮ้ยมึงให้แม่นๆหน่อยสิ
ไอ้แต่กูไม่ทันวะ
ชบา ไม่เล่นนะ ชบา
เอา
เฮ้ย ชบา เฮ้ย โอ้โหไม่แม่นเลยเว้ย
ไอ้พลาดอีกแล้ว
ชบา
เอาไม่รอดแน่
โอ้ยชบาทำไมเล่นอย่างนี้
เต็มเลยครับ
เอาเฮ้ย โอ้โห ไอ้เบล แล้วใครจะซักถุงเท้าให้กูเนี่ย ฮะ เนี่ย ลิปสติกเนี่ยดูนี่นี่นี่ดูสิเนี่ยดูดิใครซักให้ มึงสงสารยายไหมเนี่ยเดี๋ยวถุงเท้าเลอะเนี่ย
เอาดู ไอ้พี่เฮียเขาพูดครับ
อ้าว
ที่ผายปากกูเนี่ย ปากกูอะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
จะบ้ามึงไล่ฟังมาด้วย
ชบาถูกตีแน่
โอ๊ยตายแล้วตีเหรอตายแล้ว
ชบา เอาซะหน้ากูเปลี่ยนไปแล้ว
ไปตามไป
ตามเลยชบาจะหนีไปไหน
มา
ดื้อจริงๆ
ชมการแสดงกัน